นี่ทุกคนวันนี้นะคะ เราพาน้องมูโจมาอาบน้ำนะคะ ด้วยความที่หน้าร้อนอ่ะเนาะเราก็เลยพาน้องมาคลายร้อนด้วยการอาบน้ำนะคะ
แต่
รอบนี้จะพิเศษขึ้นกว่าเดิมนะ เพราะว่าเราพกแชมพูมาเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นแชมพูจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าแม่ๆอย่างเราเนี่ยก็ต้องหา item ดีๆนะคะ ให้กับสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยมีสกินแคร์แต่สัตว์เขาไม่มีนะเราก็ต้องหาอะไรดีๆ
อย่างคน
และปลอดภัยให้กับลูกของเรานะคะก็อย่าลืมว่าน้องแมวเนี่ยความมั่นใจของเขาก็คือขนนะ
แล้ว
แล้ววันหนึ่งอ่ะน้องแมวเลียขนบ่อยมาก เวลาจัดแต่งทรงขนนะคะ ซึ่งแม่แบบเราเลยเลือก Purrfect Shampoo นะคะ ในการอาบน้ำครั้งนี้ค่ะ ซึ่งเจ้า Purrfect Shampoo นี้นะคะ เขามีสารสกัดจากธรรมชาติด้วยก็คือส้มป่อยนะคะ แล้วก็สารโพลีฟีนอลที่จะอยู่ในใบมะขาม
ที่
ผิวมะกรูด แล้วก็ผิวส้มจีน ซึ่งจะช่วยลดอาการอักเสบของผิวหนัง สามารถลดบวมแล้วก็ต้านการอักเสบได้สารสกัดจากธรรมชาติสุดท้ายนะคะ
และ
ก็คือขมิ้นชัน เขาจะช่วยในการต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ช่วยต้านเชื้อราด้วย ทั้งหมดนี้นะคะ มีความปลอดภัยต่อสัตว์สูงค่ะ สามารถเลียขนได้นะ
ทุกคนเห็นความต่างเลยใช่ไหมคะ หลังจากที่ใช้ Purrfect Shampoo อาบเสร็จ